สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องเอ่อเรื่องน่าสนใจจากชาดกในพุทธศาสนามาคุยกันนะคะ เป็นเรื่องหริตมาตชาดกที่เกี่ยวกับพระเจ้าอาชาติศัตรูโดยตรงเลยค่ะ เราจะมาลองคุยคุยดูจากอรรถกถาเรื่องนี้กัน ในมุมมองเรื่องอำนาจ ความขัดแย้ง แล้วก็เอ่อผลของกระทำอะค่ะ
ครับ ก็เรื่องนี้มีที่มาที่ไปนิดนึงนะครับ คือพระพุทธเจ้าท่านเล่าที่วัดเวลุวัน ตอนนั้นพระภิกษุกำลังคุยกันเรื่องปฏิกิริยาทางอารมณ์ของพระเจ้าอาชาติศัตรู ที่เวลาท่านรบกับพระเจ้าปเสนทิโกศล ซึ่งเป็นพระมาตุลาหรือเอ่อลุงของท่านนะครับ และอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง
อ๋อ ที่รบกันเรื่องหมู่บ้านกาสีใช่ไหมคะ
ใช่ครับครับ เรื่องหมู่บ้านกาสีที่เดิมเป็นเหมือนค่าสินสอด แต่พอพระเจ้าอาชาติศัตรูท่านเอ่อทำปิตุฆาตคือปลงพระชนพระบิดาไปแล้วเนี่ย พระเจ้าปเสนทิโกศลก็คงมองว่าข้อตกลงมันเปลี่ยนไป ก็เลยเกิดรบกัน พวกพระก็สังเกตเห็นว่าอ้าวพออาชาติศัตรูรบชนะก็ดูดีใจมาก พอแพ้ขึ้นมาก็เสียใจมากเหมือนกัน
อืม เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าอารมณ์ที่ผันผวนของพระองค์เนี่ยแหละที่เป็นเอ่อจุดเริ่มต้นให้พระพุทธเจ้าท่านเล่าเรื่องนี้ แล้วตัวชาดกจริง ๆ เป็นยังไงต่อคะ
ครับ ในชาดกก็เล่าว่า พระโพธิสัตว์ตอนนั้น ท่านเกิดเป็นกบเขียวตัวหนึ่ง แล้วก็มีคนดักลอบจับปลา ทีนี้มันมีงูปลาตัวหนึ่ง มันเห็นปลาในรอบเยอะ ก็เลยแบบว่าเลื้อยเข้าไปกะจะไปเข้าไปกินปลาง่ายๆอะครับ
แต่เข้าไปแล้วคงไม่ง่ายอย่างที่คิดใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ไม่ง่ายเลย กลายเป็นว่างูที่เข้าไปกะจะเป็นผู้ล่าเนี่ยโดนฝูงปลาลุมกัดซะเละเลยครับ คือสถานการณ์มันพลิกเลยจากนักล่ากลายเป็นเหยื่อในรอบนั้น สุดท้ายงูก็เอ่อดิ้นรนหนีออกมาได้นะ แต่ก็เรียกว่าหมดสภาพเลยครับ บาดเจ็บอ่อนแรงมาก
โห พลิกจริง ๆ ค่ะ จากจะไปกินเขาโดนเขารุมแทน แล้วยังไงต่อคะ งูเจอกับพระโพธิสัตว์ที่เป็นกบเขียวตอนไหนเอ่ย
ก็ตอนที่งูหนีออกมานอนหมดแรงอยู่ต่อแถวรอบนั่นแหละครับ กบเขียวหรือพระโพธิสัตว์เนี่ยท่านก็เกาะอยู่บนหลักไม้ข้างๆรอบพอดี งูเห็นกบก็เลยถามขึ้นมาทำนองว่า เนี่ยที่ปลาทำกับข้าแบบเนี้ยเจ้าพอใจหรือเปล่า สะใจไหมอะไรประมาณนี้ครับ นี่คือแก่นของคาถาแรก
อ๋อ ถามกบว่าสะใจไหม แล้วกบเขียวที่เป็นพระโพธิสัตว์ท่านตอบว่ายังไงคะ อันนี้น่าจะเอ่อเป็นหัวใจสำคัญของเรื่องเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับคำตอบของกบคือแก่นเลย คือท่านไม่ได้ตอบตรงๆว่าพอใจหรือไม่พอใจนะครับ แต่ท่านชี้ให้เห็นเอ่อสัจธรรมเรื่องเขตแดนกับอำนาจ พูดง่ายๆก็คือ ในคาถาที่สองเนี่ยท่านอธิบายว่าปกติแล้วถ้าปลาไปอยู่ในถิ่นงู งูก็กินปลาได้อยู่แล้ว อันนั้นคืออำนาจในถิ่นงู แต่พองูเข้ามาในลอบซึ่งมันเหมือนเป็นถิ่นของปลา ปลาก็ย่อมต้องสู้เพื่อเอาตัวรอดปกป้องที่ของตัวเองเป็นธรรมดาครับ ไม่มีใครยอมให้ใครมารังแกในบ้านตัวเองง่าย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ มันเป็นเรื่องของการปกป้องพื้นที่ของตัวเอง ใครล้ำเข้ามาก็ต้องเจอเอ่อการต่อต้านกลับไป
ๆ ใช่ครับ มันสะท้อนหลักการที่ว่า คนที่มีอำนาจมากกว่า ก็มักจะข่มเหงคนอื่นได้เป็นปกติ แต่พอตัวเองโดนข่มเหงในถิ่นคนอื่นบ้าง ก็ย่อมตอบโต้กลับเหมือนกัน ในคาถาจริง ๆ ท่านใช้คำว่า วิลุมปเตวะปารัมชโน คือคนเราเนี่ยย่อมข่มเหงผู้อื่นได้ แต่โสวิลุตโตวิลุมปติ พอตนถูกข่มบ้าง ก็ย่อมข่มตอบกลับไป มันไม่ใช่เรื่องความพอใจส่วนตัวนะครับ แต่มันเป็นแบบว่าธรรมชาติของการปะทะกันเมื่อมีการรุกล้ำเขตแดนหรืออำนาจกัน
เห็นภาพชัดเลยค่ะ แล้วเอ่อเรื่องในชาดกนี้จบยังไงคะ งูรอดไหมคะ
อ๋อไม่รอดครับ คือพอฝูงปลารู้แล้วว่า งูมันอ่อนแรงมากจริง ๆ เนี่ย ก็เลยพากันออกมาจากลอบเลยครับ แล้วก็รุมทำร้ายงูจนตายไปในที่สุด
โห น่าสงสารเหมือนกันนะคะเนี่ย แล้วพระพุทธเจ้าท่านเฉลยตัวละครในชาดกนี้ยังไงคะที่เชื่อมโยงกับพระเจ้าอาชาติศัตรู
ครับ พระองค์ก็ตรัสเฉลยว่า งูปลาตัวนั้นก็คือพระเจ้าอาชาติศัตรูในอดีตชาตินั่นเอง ส่วนกบเขียวที่ให้ข้อคิดก็คือตัวพระองค์เอง การที่พระเจ้าอาชาติศัตรูมีอารมณ์ผันผวน ดีใจเมื่อชนะ เสียใจเมื่อแพ้เนี่ย มันก็สะท้อนประสบการณ์ของงูในเรื่องนี้แหละครับ ที่อำนาจมันไม่แน่นอน พออยู่ในถิ่นตัวเองก็มีอำนาจดูเหมือนจะเหนือกว่า แต่พอไปล้ำถิ่นคนอื่น ก็อาจจะพ่ายแพ้กลับมาได้เหมือนกัน
สรุปแล้วเรื่องนี้ให้แง่คิดอะไรเราได้บ้างคะเกี่ยวกับเรื่องอำนาจและเขตแดนที่ว่านี้
ข้อหาเรื่องนี้ก็คือ อย่าให้การตัดสินใจของตัวคุณเอง เพียนเพลิน อย่าให้ใช้ชีวิตไม่ถิ่นสิ้นเปลือง อย่าใช้ชีวิตล็อกไปยินดีกับชัยชนะของตัวเองแค่ลอยตัวเดียว คุณต้องมีประสบการณ์และข้อมูลมากพอที่จะเอาชนะพิเศษทุกๆอย่าง หลักๆ เลยก็คือมันชี้ให้เห็นธรรมชาติของอำนาจกับเขตแดนนะครับว่ามันเป็นเรื่องสากลจริง ๆ ไม่ว่าจะยุคไหนหรือแม้แต่ในโลกของสัตว์ก็ตาม การล้ำอำนาจหรือล้ำพื้นที่ของคนอื่นเนี่ยมันมักจะนำไปสู่ความขัดแย้งการต่อต้านเสมอ เหมือนสงครามของพระเจ้าอาชาติศัตรูนั่นแหละครับ ชะตากรรมของงูในชาดก มันก็สะท้อนประสบการณ์จริงของพระองค์ในการรบที่มีทั้งชนะทั้งแพ้ มีขึ้น มีลง
ประเด็นเรื่องเขตแดนนี่น่าสนใจนะคะ ไม่ใช่แค่พื้นที่ทางกายภาพจริง ๆ แต่ยังรวมถึงขอบเขตอำนาจหรืออิทธิพลของเราด้วย
ใช่เลยครับ อันเนี้ยน่าจะเป็นข้อคิดสำคัญที่เราอาจจะลองออกไปคิดต่อได้นะครับ คือการกระทำของเราในเขตแดนของตัวเอง หรือเมื่อเราต้องไปเกี่ยวข้องกับเขตแดนของคนอื่นเนี่ย มันมีผลตามมาเสมอ การเข้าใจพลวัตตรงเนี้ยเอ่ออาจจะช่วยให้เรามองความขัดแย้ง หรือการใช้การรักษาอำนาจในสถานการณ์ต่างๆ รอบตัวเราได้รอบคอบขึ้น ว่าตอนนี้เราอยู่ในฐานะไหนกำลังล้ำเส้นใครหรือเปล่า หรือกำลังปกป้องพื้นที่ตัวเองอยู่ แล้วผลที่ตามมามันน่าจะเป็นยังไง อืม ก็น่าคิดนะครับ